สวัสดีครับ ช่องบ่าวจ่อยพาเลาะ ผมจะพามาแกะดูครอสสองทาง รุ่นโปรดีโรเต็ดครับ เรามาแกะกันดูกัน มีสายสันดานสองเส้น 5 เมตร ครับ ผมเพิ่งไปซื้อมาวันนี้ อยู่ที่อุบลสายฟ้า มาครับ มาแกะดูกันข้างใน ในกล่องก็จะมี กล่องก็จะมีฟองน้ำ มีคู่มือ รับประกันปีเดียว ก็มีสาย นี่ก็จะเป็นปุ่มโมโน ดูตังดังมั้งครับ นี่ก็จะเป็นเสียงอินพุต นี่ก็จะเป็นเสียงออก เสียงออก เสียงเบส เสียงกลางครับ ปรับเหมือนกันสองข้างนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ